สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำช่องทางในการโหลดไฟล์กลางนะครับ ไฟล์มาตรฐานที่จะมานำมาใช้กับตัวโปรแกรม TopSolid ได้นะครับ สำหรับช่องทางที่เราจะสามารถที่จะโหลดไฟล์ต่างๆ เข้ามาใช้กับตัว TopSolid ได้นั้นนะครับ เอาที่แนะนำในโปรแกรมเลยนะครับหนึ่งก็คือ ในเว็บTopSolid Store นะครับ ตรงนี้จะมีไฟล์ต่างๆนะครับ ที่ทางคนที่เขาใช้โปรแกรมเนี่ย นำมาอัปโหลดไว้นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปที่ตัว ไอคอนมันนะครับ ทีนี้เราจะเด้งมาหน้าต่างของเว็บเพจนะครับ ด้านในก็จะมีเป็น TopSolid Library Catalog นะครับ เมื่อกดเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ข้างในก็จะมีเป็น ไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะโหลดเข้ามาใช้กับตัวโปรแกรมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก texture ต่างๆนะครับ ของเวอร์ชัน7.14 7.15 พวกนี้สามารถโหลดเข้ามาใช้งานได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นผมอยากจะได้เป็น library ของตัว TD นะครับเราเลือก CAD Library แล้วก็ TD พอเรากดเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น library ของ TopSolid Steel นะครับสำหรับพวกงานบันไดหรือว่างาน ที่เกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปข้างในอีกนะครับ ตรงนี้โปรแกรมเขาก็จะ ขึ้นมาเป็นหน้าต่างของข้อมูลนะครับ และ ขึ้นมาเป็นราคาที่เขาขาย ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 0.00 นะครับ ก็หมายความว่า แจกฟรีนั่นเองนะครับ ก็ถ้าต้องการที่จะดึงมาใช้งานก็กด Add Chart จากนั้นก็สามารถที่จะกด Proceed to Checkout เพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาใช้งานได้เลยครับ ตรงนี้อาจจะต้องมีการสมัครนะครับ สมัครสำหรับ Account เพื่อเข้าไปในเว็บ ก็ตรงนี้ก็สมัครแล้วก็เราก็แค่กด สมัครเสร็จกด sign in นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาใช้งานได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะโหลดไฟล์ของตัว TopSolid ได้นะครับ นอกจาก CAD ก็จะมีพวกไฟล์ CAM พวกนี้ก็มีให้ใช้หมดเลยนะครับ ของเวอร์ชัน6 ก็มีเช่นกัน ก็สามารถมาโหลดจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่1นะครับ ส่วนช่องทางถัดมานะครับ จะเป็นเว็บตรงนี้ครับที่ชื่อว่า Cadenas นะครับ ให้มาที่ตรงไอคอน TopSolid นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ มาที่ Translator แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ Import Cadenas Component เมื่อเรามาที่บริเวณนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเขาจะให้เราใส่ user account ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะใส่แค่เป็นชื่อผมธรรมดาก็ได้พง ผมพิมพ์เป็นชื่อผมอย่างนี้ นะครับ แล้วก็กดคลิกถูก เว็บ Cadenas ก็จะโผล่ขึ้นมาที่หน้าต่างโปรแกรม อันนี้รอสักครู่นะครับ โอเค อุปกรณ์ component ต่างๆนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้เลยครับ ว่าต้องการที่จะ ใช้เป็นอะไรในหน้าต่างนี้นะครับ อยากจะได้เป็นอุปกรณ์ชนิดไหน ตรงนี้สามารถที่จะกดเลือกหรือว่าจะใช้วิธีการกด search พิมพ์ ชื่ออุปกรณ์เข้าไปนะครับ แล้วกด search หาก็ได้ อย่างเช่นผมอยากได้ปลั๊กผมพิมพ์ว่าปลั๊ก นะครับ แล้วกด search ปลั๊กต่างๆนะครับ ที่ มีการทำที่เขาเรียกว่า co อยู่กับตัวโปรแกรม TopSolid เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ กดเลือกแล้วกดคลิกถูกเพื่อดาวน์โหลดมาได้เลยครับเดี๋ยวรอสักครู่รอสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ผมเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวแรกนี่นะครับ ก็ รอมันเด้งหน้าต่างขึ้นมาอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ผมต้องการใช่ไหมครับ ผมก็กดเลือกนะครับ กดคลิกถูก ตัวไฟล์ตัวนี้ก็จะถูกโหลดเข้ามาในโปรแกรมนั่นเอง นะครับ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ รอให้เขาโหลดตัวไฟล์เข้ามา โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมก็จะได้เป็นไฟล์มานะครับ กดเข้าไปดูกันข้างในก็จะเป็นไฟล์ของ ตัวโปรแกรมที่เราสามารถเอามาใช้งานได้เลยครับ เป็นไฟล์มาตรฐานนะครับ นอกจากนั้นนะครับในตัว Cadenas เนี่ยก็จะยังมี เดี๋ยวเราจะดูเป็น ชื่อแบบนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นชื่อกลุ่มบริษัทต่างๆเนี่ยที่เขาเอามาลงไว้นะครับ เราสามารถไล่หาว่าอยากจะได้เป็นของอะไร เราก็เลือกหามาใช้ได้เลย อย่างเช่นของ Siemens ผมกด Siemens ในนี้มันก็จะปรากฏเป็นของอุปกรณ์ Siemens ทั้งหมดที่เราสามารถที่จะโหลดเข้ามาเพื่อนำมาใช้งาน ในการทำอุปกรณ์ทำ part ประกอบของเราได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะมีเป็น part ของตัวเวอร์ชัน6 นะครับ ถ้าเคยใช้เวอร์ชัน6 มา เราสามารถที่จะ import TopSolid Design 6 Library ขึ้นมาใช้ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ทางเรื่องหนึ่งที่จะเอามาใช้ในการทำงานประกอบของตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ โอเคครับ ของคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ